สวัสดีค่ะ พบกับเล็กกี้กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองวันนี้นะคะมีรถเล็กๆ น่ารักน่ารักมานำเสนอนะคะ เป็นรถเล็กนะคะ คล่องตัวอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะคันนี้นะคะผ่อนเท่ากับมอไซค์เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้เลยนะคะ Suzuki Celerio นะคะ ตัวนี้เครื่อง 1,000 ตัว GL ได้ไปเกียร์ออโต้ปี 2016 นะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับวัยรุ่นวัยทำงานนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะผ่อนเบาๆเลยค่ะลูกค้า ก็ใครที่มองหานะคะรถเล็กอีโคคาร์แนะนำค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะได้ไปนะคะเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าก็มาแบบตัวดำด้านนะคะ มีโลโก้ Suzuki อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟไฮโลเจนให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้ไฟเลี้ยวแก้มข้างมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 14 นะคะ เป็นยางปี 2017 นะคะ แล้วก็ตัว กระจกนะคะ กระจกกับที่จับนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้า เป็นรถเล็กๆ น่ารักน่ารักมากค่ะสำหรับคันนี้นะคะชอบมากเลยค่ะ ดูด้านท้ายของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ หาที่จอดได้ง่ายสะดวกสบายนะคะ ด้านหลังเลยนะคะ โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Suzuki นะคะ Celerio นะคะ สมบูรณ์แบบนะคะคันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูด้านหลังกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระมาเลยค่ะ ซูมกันมาใกล้ๆเลย แม่แรงนะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่เก็บสัมภาระนะคะ เห็นเขาเป็นรถเล็ก ๆ อย่างนี้นะคะ ถือว่ากว้างนะคะ ลูกค้า เพราะว่าตัวนี้นะคะสามารถพับได้ค่ะ ก็ถ้าเก็บสัมภาระเยอะๆนะคะ สามารถพับได้นะคะ ลูกค้านี่เป็นไงล่ะ ก็วางของได้นะคะ บนนี้ก็วางได้ค่ะ ถ้ามีผู้โดยสารด้านหลังก็แค่เอาขึ้นค่ะ แล้วก็นั่งนะคะ ถือว่าสะดวกสบายค่ะลูกค้า ไปเดี๋ยวไปชมภายในกันนะคะ กับคันนี้นะคะก็จะมีเซ็นทรัลล็อกให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แผงประตูนะคะค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ ส่วนกระจกของเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ จะเป็นคันโยกนะคะ สามารถปรับได้เลยค่ะ ตามใจต้องการนะคะ หมุนได้รอบนะคะ สนุกสนานกันมากค่ะสำหรับคันนี้มาเข้ามาข้างในค่ะ โอ้โห เล็กกระทัดรัดมากนะคะ ลูกค้าขับง่ายมากเลย ก็สำหรับคันนี้นะคะ เราจะได้ไปนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัววิทยุของเขานะคะ ก็จะมีรองรับ FM AM นะคะ CD MP3 ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ระบบมือหมุนนะคะ ปรับได้รอบทิศทางเลยถือว่าง่ายนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาชมนะคะ ภายในของเขาสะอาดกันขนาดไหน สำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 60,000 นะคะ 128 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ปี 2016 นะคะ ใครที่มองหาอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันแนะนำเป็นคันนี้เลย ใหม่ไม่ใหม่ดูจากตรงนี้นะคะ ถุงหุ้มนะคะ ตัวม่านบังแดดนะคะ ยังไม่แกะออกเลยนะคะ สภาพดีมากค่ะสำหรับคันนี้นี่นะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ไฟส่องสว่างใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้เนาะ หลังคานะคะคลีนทำความสะอาดให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ ตัวเบาะผ้าของเขานะค่อนข้างดีเลยนะคะรองรับกับสรีระของเรานะคะได้นะคะ ทั่วตัวเลยนะคะ สวยงามเลยค่ะสำหรับคันนี้และราคานะคะเบาๆประหยัดมากๆ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องโดยสารด้านหลังกันเลยค่ะของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เห็นรถเขาจะเล็กกระทัดรัดอย่างนี้นะคะ แต่ข้างในนะคะไม่เล็กนะคะ กว้างเลยนะคะ ลูกค้าจริงๆก็นั่งกันได้3คนเลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวกี้จะไปฟังราคากันนะคะ ว่าจะราคาเท่าไหร่ ห้องเครื่องนะคะเปิดกันเข้าไปดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า ดูกันเลยนะคะ เครื่องเดิมๆไม่มีเยิ้มนะคะ แล้วก็เราการันตีให้นะคะ ของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนรับประกัน 100% เลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะเม็ดแต้มสีนะคะจากโรงงานนะคะ อันนี้คือเม็ดแต้มสีจากโรงงานนะคะ ลูกค้าซูมกันดูเลยค่ะ ยังอยู่กันครบเลยนะคะ ดูกันไปเลยค่ะ เครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีน้ำมันไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ เดี๋ยวย้ำรุ่นให้กันอีกรอบนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถเล็กอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน Suzuki Celerio นะคะ เครื่อง 1,000 ตัว GL นะคะ ลูกค้าได้ไปเกียร์ออโต้นะคะ ปี 2016 ราคาคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ และส่วนลดพิเศษให้ลูกค้ากันไปเลยนะคะสำหรับคนที่ดูอยู่นะคะ ลดไปถึง 20,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเหลือเพียง 259,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนต่อเดือนนะคะ 5,000 นิดๆเองนะคะ ลูกค้าถือว่ากำลังผ่อนนะคะกำลังดีนะคะ ใครที่มองหาอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันก็จะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ
หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
นะคะ ร้านเราอยู่กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย 64 นะคะ ก็วันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่ดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ